เทรนด์ Buy Now Pay Later ซื้อก่อนจ่ายทีหลังถูกใจวัยรุ่น Gen Z แต่ต้องระวังดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ไม่เป็นใช้ไม่ถูกต้องแล้ว อาจทำให้เกิดปัญหาหนี้สินระยะยาวได้ เทรนด์นี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมวินอิทธิศักดิ์นะครับ ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยบ้านเราประเทศไทยอะครับกำลังมีปัญหาเรื่องหนี้ครัวเรือน หรือว่าคนในบ้านเราเนี่ยสร้างภาระหนี้สินกันไว้เยอะมากๆนะครับ และความน่าเป็นห่วงอีกเรื่องนึงนะครับ ก็คือวันนี้เนี่ยเราสามารถเป็นหนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เนื่องจากตอนนี้มันมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับ มีบริการทางการเงินใหม่ๆเนี่ยที่ออกมาเพื่อตอบโจทย์ให้พวกเราสามารถบริโภคซื้อสินค้าต่างๆกันได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งเทรนด์ที่อยากจะชวนทุกคนมาคุยกันวันนี้ครับ ก็คือเทรนด์ในการซื้อของแบบ buy now pay later หรือว่าซื้อไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาจ่ายทีหลังนั่นแหละนะฮะ ฟังแล้วก็อาจจะเหมือนไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเราลองโฟกัสดีๆอะครับ เฮ้ย มันเป็นเรื่องใหม่เหมือนกันนะ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยครับ เวลาเราจะซื้อของอะไรสักอย่างหนึ่งโดยที่ไม่ต้องใช้เงินสดนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดที่เราใช้กันก็คือรูดบัตรเครดิตใช่ไหมครับ ซึ่งไอการรูดบัตรเครดิตเนี่ยมันก็จะต้องเป็นคนที่มีเงินเดือนก่อนเนาะ มีรายได้ประจำไม่ว่าจะทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ก่อน ถึงจะสามารถมีบัตรเครดิตได้ ค่อยเอาไปรูดใช้จ่ายได้ไอ้ส่วนนี้เอาแค่บัตรเครดิตเนี่ยนะครับ แค่ใช้ไม่ดีเนี่ยมันก็เกิดปัญหาทางการเงินเยอะแล้วใช่ไหมครับ ก่อนที่จะไปฟังกันต่อนะครับ ผมอยากเชิญชวนคนที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ให้มากด Subscribe ช่อง Guru Living ของเรากันนะครับ ทางเรานะครับจะมีการอัปเดตข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนแบบสรุปมาให้เข้าใจง่ายมากๆนะครับในทุกสัปดาห์เลยนะ นอกจากนั้นเรายังมีไลฟ์พูดคุยถามตอบกันประจำสัปดาห์ด้วย อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่จะมีออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้มันมีบริการทางการเงินในรูปแบบนี้ขึ้นมา Buy Now Pay Later เฮ้ยคุณไม่จำเป็นต้องมีบัตรเครดิตเลยนะ แต่คุณก็สามารถซื้อของแบบเฮ้ยคุณซื้อไปก่อนเดี๋ยวคุณค่อยมาจ่ายทีหลังได้ แล้วการจ่ายเนี่ยนะครับบางทีนะมีดอกเบี้ยพ่วงรวมไปด้วยนะ แต่เพื่อให้ความเป็นธรรมนะครับก็ต้องบอกว่าไอการที่มีโปรโมชั่นแบบ Buy Now Pay Later เนี่ยจริงๆวัตถุประสงค์หลักอะครับเขาต้องการเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคนที่มาช้อปปิ้งมาซื้อของครับว่าเฮ้ยคุณยังไม่ต้องจ่ายวันนี้เดี๋ยวคุณค่อยไปจ่ายในช่วงถัดๆไปก็ได้ มันช่วยเพิ่มเรียกว่าเพิ่มสภาพคล่อง เพิ่มความสะดวกในการใช้จ่ายมากขึ้นครับ แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าไอ้โปรโมชั่นแบบนี้เนี่ยถ้าคนที่ใช้ไม่เป็น คนที่ไม่รู้จักวางแผนการเงิน หรือแบบอาจจะวางแผนได้ไม่ดีนะครับ ใช้เยอะจนเกินไปอ่ะมันจะนำมาซึ่งปัญหาทางการเงินอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งหลักการใช้ Buy Now Pay Later ส่วนมากเนี่ยมันจะมากับพวกแอปช้อปปิ้งแบรนด์ต่างๆนะครับ ก็คือเขาอยากให้เราซื้อของได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ กระตุ้นการช็อป กระตุ้นการใช้จ่ายเราให้มากขึ้นนั่นแหละ คืออย่างที่ผมบอกไปใช่ไหมครับว่าการที่เรามีบัตรเครดิตอ่ะเราจะต้องมีเครดิตก่อนถูกไหมมีหน้าที่การงานอะไรก่อนเราถึงจะสมัครได้ถึงจะเริ่มใช้จ่ายได้ แต่ไอ้ Buy Now Pay Later เนี่ยมันไม่มีแบบนั้นนะสิครับ ขอแค่มีชื่อมีการระบุตัวตนชัดเจนก็สามารถสมัครใช้งานได้แล้วนะครับ ซึ่งกลไกการทำงานของมันจริงๆ มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยครับ มันเหมือนกับการรูดใช้บัตรเครดิตเลย แต่มันไม่ต้องการเครดิตของเราแค่นั้นเองนะครับ แค่มีประวัติมีข้อมูลเราก็สามารถเริ่มใช้ได้แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจึงตอบโจทย์สำหรับคนที่ยังไม่มีเครดิตวันนี้ครับ อาจจะเป็นคนกลุ่ม Gen Z น้องๆ นักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่ แต่อยากช้อปปิ้งอยากซื้อของแบบนี้ก็สามารถไปใช้พวก Buy Now Pay Later ในการช้อปปิ้งซื้อของได้นะครับ ซึ่งมันก็ตอบโจทย์สำหรับเขาเนาะ เพราะว่าเฮ้ยไม่ต้องมีบัตรเครดิตก็ได้แต่เราซื้อของได้แบบนี้ โดยหลักการทำงานของฟีเจอร์ Buy Now Pay Later ครับก็อาจจะมี สอง กลุ่มใหญ่ๆครับ ก็คือซื้อวันนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยไปจ่ายเต็มปลายเดือนเอานะครับ ซึ่งอาจจะมีดอกเบี้ยหรือไม่มีก็ได้ อันนี้แล้วแต่เจ้านะครับ หรือว่าสองครับคือซื้อวันนี้ไปก่อนแล้วค่อยไปผ่อนจ่ายทยอยจ่ายไปนะครับ โดยเขามีการคำนวณดอกเบี้ยรวมไว้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับว่าถ้ามีการทยอยจ่ายยังไงคุณก็ต้องเสียดอกเบี้ย ส่วนมากคุณก็ต้องเสียดอกเบี้ยนั่นแหละนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าวางแผนไม่ดีนะ มันจะทำให้เราเกิดปัญหาทางการเงินสะสมไปเรื่อยๆเลยครับ และยิ่งถ้าวันหนึ่งสมมุติเราไปซื้อตอนที่เราอยู่มหาลัยใช่ไหมครับ พอเริ่มทำงานทำบัตรเครดิตเข้าถึงสินเชื่อได้แล้ว ไอ้นี่ Buy Now Pay Later ก็มี ไอ้นี่บัตรเครดิตก็มี ไอ้นี่บัตรกดเงินสดก็มีอะไรพวกนี้มันจะอีลุงตุงนางยุ่งเข้าไปอีกนะครับ ดังนั้นนะครับก็สรุปกันว่าจริงๆแล้วเทรนด์นี้เนี่ยผมว่าถ้าเราจะมองในมุมประโยชน์ก็มีแน่นอนนะครับว่ามันสามารถทำให้เราสามารถซื้อของได้ง่ายขึ้นเนาะหรือรวมไปถึงมันจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับทำให้เศรษฐกิจในระบบเนี่ยมันหมุนเวียนเงินหมุนเงินสะพัดกันง่ายขึ้นเพราะคนซื้อของคนช้อปปิ้งเยอะขึ้นครับแต่แน่นอนพอเราพูดถึงข้อดีแล้วข้อเสียเราก็ต้องไม่ลืมเช่นกันนะครับว่าการที่เราสามารถซื้อของได้ง่ายขึ้นแบบนี้มีไอ้ Buy Now Pay Later แล้วมีบัตรเครดิตมีอะไรอีกแบบเนี้ยถ้าใช้ไม่เป็นใช้ไม่ถูกต้องแบบนี้ครับมันทำให้เกิดปัญหาทางการเงินแน่นอนนะฮะขอแจ้งข่าวเพื่อนๆทุกคนนะครับตอนนี้ช่อง Guru Living มี Membership โปรแกรมแล้วนะครับในโปรแกรม Member นี้นะครับทุกคนจะได้เข้ามาเรียนคอร์สออนไลน์สุดพิเศษครับไม่ว่าจะเป็นคอร์สการเงินพื้นฐาน Financial Wisdom นะครับหรือเป็นคอร์สการลงทุนในหุ้นขั้นพื้นฐานนะครับนอกจากนั้นในอนาคตครับยังมี Special Content สุด Exclusive นะครับที่มีเฉพาะ Membership โปรแกรมเท่านั้นนะครับทั้งหมดที่พูดมานี้ครับราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง ถ้าใครสนใจนะครับสามารถไปกดเข้าร่วม Membership ได้ที่หน้าช่อง Guru Living เลยนะครับ และผมก็มีความเชื่อมากๆว่าเทรนด์นี้จะยังคงเติบโตขึ้นนะครับ เพราะว่าวันนี้ e-commerce เนี่ยมีการพัฒนาและวิวัฒน์อยู่อย่างเสมอเลยนะครับ วันนี้ไม่ใช่ e-commerce แล้ว วันนี้เป็น Live Commerce นะครับ เป็น Affiliate Commerce นะครับมีรูปแบบการขายผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ เยอะขึ้น หลากหลายรูปแบบขึ้น ซึ่งสิ่งที่มันจะต้องตามมานะครับก็คือเรื่องการบริการทางการเงินต่างๆเนี่ยที่เจ้าของแพลตฟอร์มอะครับเขาก็คงจะทำเองแหละ ที่ว่าเฮ้ยออกโปรมาเลยว่าคุณซื้อไปก่อนเดี๋ยวคุณค่อยทยอยจ่ายอะไรพวกนี้ครับซึ่งมันจะมีมาอีกแน่ๆ และมันไม่หมดไปง่ายๆแน่ๆนะครับดังนั้นหัวใจสำคัญ key สำคัญก็คือผู้ใช้งานอย่างเราทุกคนต้องมีสตินะครับใช้ได้ซื้อได้ ถ้าเราวางแผนเราคิดไว้แล้วนะครับ ทุกอย่างมันอยู่ที่การวางแผนการจัดสรรแล้วก็ความเข้าใจในการใช้งานของเราเลยนะครับ ก็หวังมากๆว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่อาจจะกำลังสงสัยว่า Buy Now Pay Later คืออะไรนะครับ มันมีกลไกการทำงานยังไงเนอะก็เรียบง่ายตามที่ผมเล่ามาเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่าไอ้โปรโมชั่น Buy Now Pay Later เนี้ยน่าสนใจหรือเปล่า เพื่อนๆคนไหนเคยใช้ค่ายไหนบ้างหรือเปล่า ลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ค่ายไหนมีข้อดีข้อเสียยังไง มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามมาจนถึงช่วงท้ายคลิปนะครับ สุดท้ายก่อนจากกันไปนะ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ